สวัสดีครับมื้อนี้ครูลูนลุยสวนสิพามาเบิ่งหมากฮุงติ่งหรือว่าหมากฮุงผู้นะครับพี่น้อง การแกล้งมะละกอนี่หมากหมากฮุงผู้ให้เป็น ให้เป็นลูกเป็นผลหรือว่าออกหมากออกผลเนี่ยนะครับหมากฮุงติ่งแบบนี้บางคนก็เอิ้นว่าหมากฮุงผู้นะครับ เพิ่นก็สิบ่เป็นหมากได้แบบนี้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาดูครับ อันนี้ก็เป็นอีก ติ่งหนึ่งนะครับที่เพิ่นออกมานี่ ลักษณะแบบนี้ที่ครูลูนลุยสวนได้พิสูจน์แล้วเป็นยังไงตามไปดูครับ ครับมะละกอต้นนี้นะครับหรือว่ามะฮุ่งต้นนี้อยู่บ้านครูลูนลุยสวนนะครับ เพิ่นก็เป็นลักษณะคือนำเสนอ เมื่อกี้นั่นนะครับ เป็นติ่งเป็นนั่นออกมานะครับ ครูลูนลุยสวนก็เลยเอามีดฟันลงนะครับ ฟันตัดทิ่มเลยนะครับ ตัด ตรงกลางๆต้นนี่นะครับ ตัดตัดออกเลยนะครับ แล้วก็แตกยอดออกมาแบบนี้นะครับ แตกออกมาเป็นสามยอด แล้วก็ หาวิธีนะครับ หาวิธีว่าจะแกล้งยังไงให้มะละกอต้นนี้เป็นลูกเป็นหมากนะครับ ตัดออกมาแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นคือเกาเป็นติ้งนะครับนี่สามงา ตอนนี้มีลูกแล้ว ทำยังไงนะครับ ตอนแรกก็เอาผ้ามามามัดไว้นะครับ เอาผ้ามามัดไว้ บางคนบอกว่าเอาผ้ามามัดไว้จากต้นผูสิกลายเป็นต้นแม่นะครับ ผู้รุ่นกับมัดไว้อย่างนี้แหละครับ มัดไว้จนว่าผ้านั้นดอกนะครับ เปลี่ยนสีแล้วครับ จากผ้าสีชมพู กลายเป็นผ้าแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ผู้รุ่นลุยสวนก็เลย หา แนวมา แกล้งเพิ่นแหละครับ ตามที่ดู จากหลายๆท่านนะครับ ลงให้เบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นหมากเป็นผลนะครับ ผู้รุ่นก็เลย ทดสอบเบิ่งนะครับ ทดสอบเบิ่งว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ทำยังไงนะครับ ครับบางคนก็บอกว่า บ่ยากกับวิธีการเฮ็ดเหลาไม้ไผ่กลมๆส่ำนิ้วมือเรานี่แหละครับ ก็ประมาณว่าเราสิเสียบเข้าไปอยู่โคนของ ต้นบักหุ่งเรานี่นะครับ ตีเข้าไปประมาณ ให้มัน สอดอีกด้านหนึ่งก็ได้ครับ พูดง่ายๆก็คือตีเข้าไปให้มันทะลุนะครับ ทะลุต้นลงไปนะครับ ทะลุออกอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง แต่ว่านี่ครูลูนก็เลยเอาตะปูซีนะครับ ตะปูซี บางคนก็บอกว่าเอาตะปูก็ได้นะครับ ผมก็เลยลองเบิ่งนะครับ เอาตะปูซี ตีเข้าไปจำลิบเลยนะครับ จำมิดเลยตะปูซี ปรากฏว่านะครับ ปรากฏว่าก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งสามยอดนะครับ ทั้งสามยอดเนี่ย ตัวนี้ที่ครูครูลูนตัดไปนะครับ แตกยอดออกมาทั้งสามยอด แล้วก็จากที่เป็น ต้นผู้นะครับ เป็นหมากฮุงติงเรียกว่าเป็นต้นโผนะครับ ก็จับหมากนะครับ จับหมากจับผลออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเปลี่ยนไปทุกยอดเลยนะครับ เปลี่ยนทุกยอด ติดลูกทุกยอดนะครับ คือลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นติ่งๆก็หดเข้าไปหดหายเข้าไปนะครับล่นออกก็มีนะครับ แล้วบางบางยอดก็จะจับลูก ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนเศษๆนี่แหละสังเกตได้ นะครับ ยอดข้างบนสูงสุดเนี่ยเวลามัน เป็นดอกออกมาก็จะจับแบบนี้เลยนะครับ จับเป็นลูกเลยนะครับ ออกมาเป็นดอกแล้วก็ติดลูกเลย เอ๊ะก็แปลกอยู่นะครับ แปลก เพราะว่า อันนี้พิสูจน์ด้วยตนเองเนาะพิสูจน์ด้วยตนเอง ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อใครนะครับ ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นได้แบบนี้นะครับ ก็เลยต้องทดลองดู ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งแล้วนะครับ ต้นนี้ ก็เลยตัดอยู่ตรงโคนนะครับ แต่ว่าต้นเขาโตขึ้นมาเขาก็ขยับขึ้นมานะครับ แผลตรงที่เราตัด อันนี้ผมตัดแล้วก็ไม่ได้คุมอะไรนะครับ ตัดแบบเฉียงๆแต่ว่าเขาแตกยอดขึ้นมาหุ้มหมด นะครับ แตกยอดออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ครับใครที่มีต้นมะละกอนะครับ ที่ไม่ออกลูกหรือว่าไม่ เป็น ลูกเป็นผลให้ ก็ลองลองทำดูนะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายดูให้ดู หลายๆที่หลายๆด้านนะครับ หลายๆด้าน ว่ามันเกิด ปาฏิหาริย์หรือว่า เปลี่ยนจริงๆนะครับ เขาบอกว่าการแกล้งมะละกอเนี่ยก็คือ เอาอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นวัสดุแข็งๆหน่อยนะครับ เสียบเข้าไปตรงโคนต้นเขานะครับ แล้วก็ พยายามตีให้มันทะลุอีกด้านหนึ่ง หรือไม่ก็ฝังลงไปลึกๆนะครับ สุดท้ายเขาก็จะ คล้ายๆกับว่าเขาเขากลัวว่าเขาจะตายอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เลยต้อง เอ่อออกลูกมาเพื่อขยายพันธุ์เพื่อ ให้เขามี สายพันธุ์ต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ต้นต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่พอเขาแตกยอดออกมาแล้วเขาก็จะมีลูกประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าจะ วูบวาบนิดนึงนะครับ เพราะว่ากล้องไอ้ ไม้กันสั่น ไม้กันสั่นมันโยกนะครับ เพราะว่าไม้กันสั่นมันจะต้องสัมพันธ์กับ อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีการยึกยักนิดนึงนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ถ่ายให้ดูอีกด้านหนึ่งทางนี้นะครับ ส่วนใครที่มีต้นลักษณะเป็นต้นผู้นะครับ ลองทำดูนะครับ ลองทำดูไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ลองทำดู อันนี้ก็ได้ศึกษาได้ดูจากผู้ที่มีประสบการณ์นะครับทำมาก่อนก็เลยมาเลียนแบบนะครับมาทำดูนะครับ ว่าไม่ได้ทำเป็นในเชิงพาณิชย์นะครับ ก็มีมะละกอต้นเดียวนะครับ ที่แปลกๆอยู่หน้าบ้านก็เลยทำลองดู แต่ก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วนะครับ ว่าการแกล้งมะละกอจริง ๆ แล้วนี่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ออกลูกจริง ๆ แต่ก่อนไม่เชื่อเลยนะครับ ไม่เชื่อ ใครทำก็ไม่เชื่อ พอทำด้วยตนเองแล้ว เห็นผลงานแล้วนะครับ ค่อยเชื่อ ก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ถ่ายมาให้ดู อันนี้ก็ต่อไปก็คิดว่าจะจะทำพิธีการตอนนะครับ ตอนตอนยอดออก เพราะว่าตรงนี้มีสามยอด จะเหลือไว้ยอดเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสวัสดีครับ